โอ้ย ป่าไป 6 โมงแลงแล้วจ้ะ ตอนนี้ 6 โมงแลง เข้าป่าหาเห็ด โอ้ย มีเห็ดหนังไก่เฮาอยู่เด้อจ้ะ เห็ดหนังไก่ดอกงามๆ มีอยู่เด้พุ้น ดอกใหญ่ นี่ไต่ มือเข้าไปก็เสียวๆ โอ้ย มุ่นแล้วจ้ะ ดอกนี่ เห็ดหนังไก่ ดอกงามงามจ้ะ พุ้นดอกหนึ่ง ดอกได้บ่ดอกนี่ ได้อยู่จ้ะ เอาแล้ว เห็ดนาแลจ้ะ เห็ดนาแลบานเพอเวอร์เพอเวอยู่ หนังไก่อีกแล้ว หนังไก่ ฝนตกนำแล้วจ้ะ เฮาบ่ได้เข้าป่ามา 2 อาทิตย์แล้วจ้ะ หนังไก่จ้ะ หนังไก่ยังมีอยู่เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งเด้อ เด้อ ดอกใหญ่ๆ หน่อมันยังมีอีกเด้อจ้ะ เบิ่ง ลูกมันออกมาหน่อยๆ ยังสิมีอีกมาอยู่จ้ะ เห็ดอีหยังบ่จ้ะ เห็ดขอนแหม เห็ดขอนแหม งามงาม แต่ว่าเฮาบ่ฮู้จัก เฮาบ่เก็บเนาะจ้ะเนาะ ต้องไปศึกษาเบิ่ง ต้องไปศึกษาในหนังสือใหม่จ้ะ เห็ดงามขนาด แต่เฮาบ่กล้าเก็บจ้ะ อุ้ย พี้เห็ดหนึ่ง เห็ดถ่านบ่ฮึ จั่งใด นี่ดอกเห็ดถ่านบ่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ ดำๆ นี่พุ้น ขาใหญ่ใหญ่ เห็ดถ่าน เห็ดหนังไก่เด้อจ้ะ เห็ดหนังไก่ ดอกนี้ได้ปะ อีกดอกหนึ่ง ดอกงามงามจ้ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ขนาด อุ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งหวานเด้ แต่ว่าเฒ่าไป อุ้ย ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มันก็โชคดีแท้ รู้จ้ะ ตัดขาเห็ดซอยกันจ้ะ ดอกใหญ่ดอกเดียวจ้ะ นอกนั้นดอกน้อยเบิดเนาะ สะออนดอกนี้เด้ งามบ่จ้ะ พริกซอบ เห็ดหนังไก่ดอกงามๆ คือกันจ้ะ ลวกจิ้มแจ่วเด้อจ้ะ แนวแซ่บเลย เห็ดนี่ ป่านี่เฮานึกว่ามันนั่นจะเบิดแล้ว มันก็ยังมีให้เฮาเก็บอยู่จ้ะ เสียงนกฮ้อง 6 โมงแล้วเลยค่ะ 6 โมงแลงแล้ว ถัดพาลูกเข้าป่า ฝนก็ตก ตก ตกทุกมื้อ ทุกมื้อ เฮาก็บ่ค่อยได้เข้าป่านะจ๊ะ บัดนี้มื้อนี้ก็เลยมาเข้าป่าจักหน่อย เพราะว่าห่างมาเกือบ 2 อาทิตย์แล้วแหม ที่คลิปลงไปนี่ก็คือคลิปที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านั้นนะจ๊ะ แต่ว่ามื้อนี้วันที่ Hva dato i dag, Jonas?
Andre.
มื้อนี้วันที่ 2 ตุลาเด้อจ้ะ เฮามาเข้าป่าเก็บเห็ด เฮาก็มีเห็ดอยู่ แต่ที่คลิปเฮาสิออกไปนั่นคือ เจอเห็ดหนังไก่อีกแล้วจ้ะ ดอกใหญ่ๆ ได้บ่ดอกนี่ ลงเด้อ ได้อยู่จ้ะ ตัดขาไปเลยจ้ะ มันสิเปื้อนหมู่เนาะ ขึ้นมา Ser Johannes sopp? Hæ? Er det det? Sopp? หนังไก่จ้ะ เห็ดหนังไก่ หนังไก่ย่างขาวเลย นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดหนังไก่เฮา มีดอกหนึ่งจ้ะ มีดอกหนึ่ง เฮาเก็บแล้วตัดขาไปเลยจ้ะ เพราะว่ามันสิบ่ได้เปื้อนใส่หมู่ ตัดแบบว่า ตัดแบบสะอาดสะอาดไปเลยจ้ะมื้อนี้ เพราะว่ามันฝนตกแหม ฝนตกเห็ดเปียกจ้ะ เห็ดหนังไก่ ขึ้นมาก่อน หลายอีหลีเห็ดหนังไก่ปีนี้ ปีนี้ก็หลายหลายเห็ดหนังไก่จ้ะ ได้กินอีกโดนอยู่เด้อเห็ดหนังไก่ ได้อีกแล้วจ้ะหนึ่งดอกน้อยๆ ดอกน้อยก็เอาจ้ะ เห็ดขอน เห็ดขอนอันนี้บ่เคยเก็บนะจ๊ะ เห็ดขอนอันนี้บ่เคยเก็บแหม เฮาก็ต้องดอกงามงามเด้ นี่ เห็นบ่ ดอกงามงาม แต่เฮาบ่เก็บจ้ะ แต่ว่ามันขึ้นบนต้นไม้ เห็นบ่ เห็ดคล้ายๆ เห็ดขอนขาวบ้านเฮาเลยจ้ะ แต่บ่กล้าเก็บจ้ะ เห็ดขอนหลายหลายจ้ะ หลายหลายดอกงามงาม แต่ว่าเฮาบ่เก็บเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ฮู้จ้ะ เอาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ จ้ะ มันขึ้นมา แม่นหมดเลยพุ่น ดอกนี้ได้บ่จ้ะ ดอกนี้ได้บ่ ทรงแก่แล้ว ทรงแก่แล้วจ้ะดอกนี้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเห็ด เห็ดดอกนี้ งามบ่ พู้นดอกหนึ่งอยู่ในพู้น มันแฉะๆ นะจ๊ะเนาะ ปิดหลุม พู้นดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้ก็งามเลยจ้ะ โอ้ย สะออนเด้ เฮามาทันสองดอกนี่ อันนี้ได้ดอกหนึ่งแม่นบ่นี่ เอาจ้ะ ปิดหลุมให้มัน ปิดหลุม ปิดหลุมเลยจ้ะ เดี๋ยว สามดอก เดี๋ยวมาตัดขากัน พุ่นดอกหนึ่งอยู่ข้างในแม่นบ่ อยู่ข้างใน เบิ่งดอกนี้ก่อนจ้ะ มันแม่นบ่ คือแม่นอยู่เด้ ว่าแม่น ฝนตกไหม ฝนตกแล้วมันถืกนะ ได้บ่จ้ะ โอ้ ขาเละเบิดแล้ว ขาเละ ได้แต่ดอก ได้แต่ดอกจ้ะ ขาเละไหม พี่น้องเอ้ย ตัดขาเห็ดนำกันจ้ะ นี่ ดอกงามงาม เห็ดไหม คันนึกว่ามันสิเซามีเห็ดแล้ว มันก็มีเห็ดมาให้เฮาอยู่จ้ะ ดอกงามขนาดเห็ดผึ้งหวาน เอาโยนนี่เอาใส่ตะกร้าเลย เห็ดมื่นจ้ะ เห็ดมันแฉะไหม เปียก ป่านี่
Gelé opp.
มื่น โอ้ ขาเน่าแล้วจ้ะ เห็ดดอกนี่ ขาสาขาตัดดีๆ ดอกงามๆ แต่ขาเริ่มเน่าแล้วจ้ะ เปียกเลย อุ้ย ดอกนี้งามขนาดจ้ะ งามบ่ ปิดหลุมเนาะจ้ะเนาะ ปิดหลุม เพื่อปีหน้ามันออกอีกเนาะ นี่จ้ะ สอนบ่ ไปเบิ่งอีกจักหน่อยจ้ะ ตัดขาเนาะจ้ะเนาะ ตัดขาในป่ามืดๆ เลย ขา ฝนตกมา 2 อาทิตย์แล้วจ้ะ บ่ได้มาเข้าป่ามารอบนี้มันลงงามคักเนาะจ้ะ เห็ดอย่างงามเลย หนังไก่จ้ะ ดอกนี่ใหญ่แล้ว เฒ่าแล้วจ้ะ เบิ่งฮอยจั่ว ปล่อยเลยจะบ่เอาเนาะ มันใหญ่มันเฒ่าเนาะ ปล่อยจ้ะ ไปต่อไปเบิ่งดูมีอีกบ่พี่น้อง เบิ่งดอกนี่ดู โอ้ย เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานเฮาหามาบ่ทันจ้ะ เบิ่งขา เบิ่งขาใหญ่ใหญ่ แต่ว่าขาได้อยู่เดิจ้ะ โอ้ย ดอกมันแข็งๆ อยู่ แต่ว่ามัน โอ้ย สะออนเด้ เอา บ่เอาละจ้ะ มันสิได้อยู่ มันสิเอาอยู่ ขามันแข็งๆ ดิ เอาบ่ ยอเนส Vil du ha den? ขาแข็งๆ ดิ ยอเนส Benet kjempe, benet hardt อยู่ ขาแข็งได้อยู่จ้ะ เอาเป็นหยัง เอาบ่ แต่ว่าดอกมันอ่อนแล้วเด้ ดอกมันแก่แล้ว โอ้ ตัดสินใจบ่เอาแล้วจ้ะ ให้มันเป็นเชื้อซะเนาะ โอ้ย เสียดายเด้ ใส่นั่งเฝ้าเห็ดจ้ะ เห็ดอีหยัง Hva er det? Det er piggsopp? โอ้ย มันได้กล้ามแม่นอยู่ฮะเนี่ย ดอกใหญ่ๆ จ้ะ เห็ดหนังไก่ดอกใหญ่ๆ ลูกชายนั่งเฝ้าไว้ให้ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วจ้ะ บ่เอาละ La la det, Jonas, det er for gammel. Det er gammel. Ja, nå går de opp. ขึ้นไปเบิ่งเนินจักหน่อยก็ก่อนจะกลับบ้านละจ้ะ เฮามาส่องเบิ่งนะ โอ้ย เสียดายเห็ดผึ้งหวานดอกนั้นเด้ งาม เฮาพามา วางมื้อวานนี่สิได้อยู่จ้ะ เอ้า มีเห็ดอันนี้พร้อมตัวนี้ เห็ดดำยังมีอยู่ด้วยจ้ะ มีเห็ดดำให้เก็บอยู่ดิ มีเห็ดดำจ้ะ นี่ไง เห็ดดำไหม นึกว่าหมดแล้ว บ่ได้หมดตัวนี้ มีอยู่จ้ะ นี่ก็เฒ่าคักแล้วจ้ะ เบิ่งนะ เบิ่งนะ ดอกใหญ่ๆ คันว่าปล่อย ปล่อยเฮาก็เสียดายแหมจ้ะ มันได้อยู่ไหม โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ เห็ดดำจ้ะ ดอกใหญ่ๆ แก่แล้วล่ะ แต่ว่ามันยังงามๆอยู่แหมจ้ะ มาส่องเบิ่งตะกี้มันก็บ่ทันได้เกิด เพราะว่ามันแห้งเนาะ บัดนี้ฝนตกน้ำมันก็เลยเกิด ได้เกิดบ่หลายจ้ะ หรือว่ามันเกิดลอยเกิดมาแล้ว บัดเฮาบ่เห็นแหม เพราะว่ามันบ่ได้มาส่องเบิ่งมันเลยจ้ะ ดอกใหญ่ขนาดได้เห็ดดำ อันนี้เวลาทุ่มหนึ่งแล้วเด้จ้ะ มันทุ่มหนึ่งพาลูกมาหาส่องเห็ดเสยอยู่ มื้ออื่นไปโรงเรียน เห็ดเอ็นแคนตาเลน ทักแคนตาเลน นี่จ้ะ ได้อยู่หลงเหลือมัน มันอาจสิแห้งไปแล้วเนาะ แต่ว่าหลงเหลือมันอยู่จ้ะ พุ้น เห็นบ่ บ่ได้มาส่องเบิ่งแหม ป่านี่แหม เห็ดนี่แหม นี่จ้ะ ลูกชายก็นั่งถ่าแม่อยู่พุ้นล่ะจ้ะ ว่าแม่เก็บอยู่ งามอยู่จ้ะ ตัดขาแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วจ้ะ เพราะว่าเห็ดหมด เฮากลับบ้านแล้วจ้ะ มึงเด้อ มึงเด้อ เฮาได้เห็ด เบิ่งตะกร้าจ้ะ มีเห็ดดำเนาะ เห็ดดำปิดท้าย แล้วก็มีเห็ดหนังไก่ แล้วก็มีเห็ดผึ้งหวานจ้ะ โอ้ย มื้อนี้ก็ได้อยู่ดี เห็ดพอได้อยู่จ้ะ เบิ่ง ดอกงามงามเห็ด Johannes, nå skal vi gå hjem.
Ja.
Ja. เจ้าซบ ได้เห็ดหลายเด้อจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้ได้แกงหนึ่งอยู่จ้ะ เห็ด Steinsopp, piggsopp og takkkantarell. เห็นไหม Nå skal vi gå hjem. Si ha det.
Ha det.
Ha det. บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัส
ดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Nå går vi hjem. <laughs> Ja, nå går vi hjem nå. ไปแล้ว แล่นอัดลาดไปแล้ว เอ้า กระต่ายเห็ดถิ่มไว้พุ่น แบ๊ะ พอเลย
De sa mjau.
Sa det mjau?
De sa mjau.
แบะ
Voff, voff.
ไปแล้ว
Er det sant at sauer er redd for hunder?
Ja.